สถานการณ์ในท่าขี้เหล็ก ในวันที่ 18 นี้นะคะ โอ้ บริเวณท่าล้อ วงเวียน
โอ้โหสภาพ
โอ้ ข้างในก็นั่ง
อยู่ดีๆ ทำอะไรกันน่ะ
ไปซื้อ ไปซื้อมอเตอร์ไซค์
ไม่มีอะไรทำอ่ะให้ไปปั่นเงินแล้วน่ะ
ไม่หาย เดิน
เดิน
ไปซื้อของร้านอะไรเนี่ย
ใจอันมาจอดดีสอร์ทอันที่อันคนนั่นไงเห็นไหม
โอ้ยมัน
เออก็ที่ออกไปแล้วมันจอดมือให้มือแบบมือไปแค่นั้นนะ
อ๋อ อ๋อไม่ทันมองไง โอ้โห บ้านหลังนี้เนี่ยหายแซ่บแล้วมั้งเนี่ยชาตินี้เนี่ย
ไหน
โอ้โหเละเทะค่ะ ท่าขี้เหล็กวันนี้ยังไม่เสร็จ
นี่ค่ะคน เดี๋ยวเข้าไปในนั้นแล้วมันตัว
เออ
ว่าเละ
<laughs>
นั่น
ยิ้มไหมคะ โอ้ท่าล้อ
มี
ก็เละเทะยังไม่เสร็จง่ายๆเนี่ย เราจะไป
โอ้มึงดูโคลนก่อน
ให้ดูวงเวียน นี่สะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งของท่าขี้เหล็กนะคะหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> นำมาแห้งกันคือมีแต่เนาะมันมายังไงว่ามันถึงเซาะขนาดเนี้ย
โอ้เปิดมึงไม่เห็นเหรอตอนเวลามันพามันเข้ามานั่นน่ะโอ
ก็ใช่อยู่แต่มันมาอย่างเงี้ยแล้วมันเซาะได้ไง
้ ดูก่อน
โอ้รถนะดูจุดนี้
อ่ะ ขับช้าสุดแล้วนะ รีบถ่าย รีบถ่าย
โอ้อันนี้ไม่น่าจะข้ามได้ง่ายๆอ๋อ
ไม่ถ้าเรามีบัตรคิวข้ามได้เร็วอยู่ถ้าบัตรอันนั้นโอ้ไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ถ้าบัตรนี่โอ้โหเละเทะนะคะเนี่ย
เข้าห้องน้ำเลย อือ อันนี้ก็ไม่ยอมหลีกไปเลย
โอ้พังค่ะ พังค่ะ ทำแต่ที่บ้านแล้วไม่ได้ออกมาดูเลยข้างนอกเป็นแบบไหนบ้าง นี่เพิ่ง ได้พักที่บ้านซักผ้ายังไม่ได้ถ่ายเลยโอ้มึง
โอ้แก
ผ้านี่บางอันนี้ถ้าเปียกแล้วมันไม่เป็นขี้โคลนนี่ก็แค่ตากตากตากไว้ก่อน ค่อยว่ากันทีหลัง ไม่งั้นนี่ไม่ได้มึง
โอ้โหที่ดูนี่ไม่ได้แล้วนะขาด โอ้โหยิ่งกลัวมันลื่นเขาก็เอาน้ำมาเทเนาะ โอ้ โอ้โอ้มันไปก่อนเถอะ
โอ้ย โอ้ย มันรีบไปไหนล่ะ
นั่นกำลังจะถามมันอยู่ว่ามันจะรีบไปไหน ไม่ทันแล้ว อืม สภาพ
แมคโครเหนื่อยแล้วมั้งพักก่อน <laughs> แมคโคร ในนี้ก็เละเทะ โอ้รถเวลานี้จะไปไหนมาไหนเนี่ย ลำบาก อันตีตีหันนะเนาะเตี้ยๆนั่นน่ะโอ้น่าจะกระทบมากตรงนี้สูงหน่อยไม่เป็นไร แถวนี้นี่น่าจะ
ต้องขายเลย
เออ
500โอ้โหดูสภาพเออเมื่อไหร่เด็กๆมันจะได้เรียน้วะ
โอ เมื่อไหร่เด็กจะขึ้นได้ขึ้นโรงเรียนก็ไม่รู้
เอา สรุปไปได้หรือไปไม่ได้อะเมื่อกี้
ไปได้สิหนูรถมอไซค์ยังไปอยู่นะ
เอาแล้ว
แต่รถเขาไม่ให้มาไงเมื่อกี้เขาให้ไปทางอื่น
โอ้โหมึงจะบอก จะมาขายของได้ยังไงก่อนดู
โอ้โห
สภาพ อีถนนคือ
โอ้ย
เกือบลื่น
ให้ตายกางเกงอะ <laughs> มันกระเด็นใส่กางเกงหมดแล้วตอนเนี้ย โอ้สะพานหายแล้วไอ้ที่กั้นมันหักหมดแล้ว
ไอโอสาแบบขับเบาสุดแล้วเลยนะ
เนี่ยมีเรือ ชูชีพ มีเรือ
โอ้โหเข้ามา รถเข้ามายังไปมาได้
เข้ามารถเข้ามา โอ้ เรือเนี่ยต้องขนย้าย โอ้ขี้ฝุ่นท่าขี้เหล็กอย่าถามถึงนะ PM 2.5 <laughs> หนักกว่า
อืม
PM 2.5อีกเนี่ย อืม อ๋อรถไฟไป
ถ้าไม่จำเป็นก็ต้องออกบ้านอะดีที่สุดแล้ว แฟนกูที่มันเมื่อวานกูถามแล้วว่าทักมาหากูได้ไงอยู่ข้างนอกมันก็บอกว่าซีไปเต็มสัญญาณอยู่
อ๋อ ก็ว่าไม่ขึ้นเลยอ่ะยืมของเพื่อนไปหาซื้อนี่กันละมึง
โอ้ยอย่าไปสรรหาอย่าไปสรรหาใหม่โอ้ไม่อันมันก็เอบีทีมันมีบางที่ตอนเนี้ย
เพราะว่า อ๋อเออบางที่ขึ้นบางที่ก็หาย
ขนาดกู เออบางที่ไม่ขึ้นของกูไม่ขึ้นเลยแต่ที่บ้านอย่าไปสรรหาเด้อไม่ขึ้น
อ๋อไม่ขึ้น
อีมันจะรีบขับไปไหนก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวจะถ่าย มอไซค์
ไม่ใช่ไอ้นั่นนั่นกระดาษก่อน
<laughs>
อือหือ
สถานการณ์ท่าขี้เหล็กก็ประมาณนี้นะคะ
ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม
เออ
อืม
กลับบ้าน ซ่อมมอไซค์ต่อมาซื้อ
อืม
ไอ
ขยันเนาะ
อุปกรณ์มอไซค์น้ำท่วมไหมไปให้ไปดูในบ้านกันว่าเออคนหายแล้ว
เหรอ
ในสถานการณ์ซอยในบ้านก็ไปได้ปกติแล้วนะคะ
อ่าอยู่อะไร
เพราะว่า เราทำความสะอาดเมื่อวาน
เออ
วันนี้ก็ อ๋อมันโทรมาอยู่เนี่ยแต่ก่อนว่าให้ดูในบ้านว่าโล่งแล้ว
ฮะ
โล่งแต่เสื้อผ้าตากเบื่อเลยเดิน
รถมอเตอร์ไซค์อ่ะเห็นเลย
นี่ทั้งรถทั้งมอไซค์ อยู่ตั้งหลังอ่ะนะ อยู่ตั้งหลังกุ่นอ่ะนะ น้ำอ่ะ ซ่อมมอไซค์ มอไซค์ใช้ไม่ได้สักคัน ไปซื้อมอเตอร์มา มอเตอร์พังนา เหนื่อยสุดๆ